สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอีราฟ พามาดูยีราฟ จะซื้ออาหารให้มัน
เอออีราฟ
บอกไงก่อน บ่บ่ได้จ่ายนะ ซื้ออาหารบ่ได้จ่าย เออสิเบิ่งอยู่ลุ่มซื่อๆ
เดี๋ยวสิดูดูดูเขาเดินเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันหัวสิได้กินข้าวนำมันย่างไปหั้น พูดขึ้นไปเทิงให้อาหารมันอยู่เทิง
อยากได้ให้อาหารยีราฟอ่ะ
โอ้ เมื่อกี้คนไม่มีก็หนูไม่ได้ไปคนเดียวรอก่อนรอคิวก่อน
รอคิวกว่ากลัวยีราฟ
ก็รอคิวสิเมื่อกี้หนูไป
โอ้ย่างไปเทิง <laughs> แล้วโยนให้มัน
กูจะขับรถแล้วลูก
คอนบ่เทิง
มาหาทำไม
อิสระปะอิสระ โอ้พุ่นพุ่นเทิงพุ่นนกกระจอกแพง
บ๊ายบาย ขับปูบอกบอกขับรถ
เมื่อกี้มันบ่มีนะตะกี้ ช่วงอายมาหั้นเขากำลังปรับปรุงใหม่บ่เห็นวันนี้เขาซื้อมาใหม่แล้วเนี่ย
บ๊ายบายเดี๋ยวแวะไปดูปู่ก็ได้ปู่
ขึ้นไปเทิง
คือสิเครียดเลยนะ
เห็นไหมเขาบอกว่าอย่าแกล้งน้อง
ไม่ได้แกล้ง เอาไปขอไม้ค่ะเจ้าอีก
ว่าบอกนี่พอแล้วนี่กินลายแล้วเอามีกัน โอ้โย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 โอ้
คือว่าถอดใส่กระตาเดียวกันแล้วกันเลย
ให้ให้บอกกันนี้ก่อน เดี๋ยวให้บอกกันนั้นก่อน เอาบอกนี้เอาเออ เอาลูกเอา
ตัวนี้สิเครียดอีกแหละว่าเชื่อทำไม
เบิ่งเบิ่งเจ้าให้เด้อ นะมีสิกินอยู่ในนี่บ่ลูกเบิ่ง
เห็นปาก
เฮียแล้วพุ่นลูก เอาลูกเอา ตัวมาลายคือบ่มากิน นี่
มาลายต้องลงไปลุม
นี่เด้อนี่เด้อนี่นี่นี่เอา กินแท้บอนกินอาหารมันตอนนี้ <laughs> บายได้บายได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอืมบ่ให้จับ
ไปป้อนมาลายลุง
ฮะ
ป้อนมาลาย
อยู่ไส
เขาบ่ให้ป้อน
มันบ่มาบ่มี บ่มีอยู่ให้มันมาบ่ได้
ตัวใหญ่คอยาว
ตักอาหารให้มันกิน แต่อาหารให้มันกินแล้วไม่ยาอุ้มยา
เอ้ย
น่ะอยากมาเบิงก็มาเบิง
จับเอาก็ได้นะ
หน้ามันจะจ่อย
งั้นลองงั้นลองงั้นลอง
อันนี้ตัวแม่เด้อตัวผู้ คนละสี
มาดูอีโป่งมานั่งตรงนี้
รอก่อนรอก่อนค่ะ รอก่อนรอ
เอาอัดปากบ่ได้
อืม จับแน่นๆเลย
น้องมานี่มานี่อย่าไปอย่าไปเยอะเยอะไปแล้วเยอะ
เด้ๆอยู่ลุ่ม
ไปไปมันบ่ยอม
เอาละเดี๋ยว
เอาเสียบ
ไปพอแล้ว
อายุสามมัน
ไปก่อนนะครับ กินค่อยให้มันกินอยู่เนี่ย มันบ่เห็น มันสิเตะเจ้านะมันบ่เห็นมันสิกินอยู่เทิงก่อน
กลัวที่เธอ
ตามันก็เป็นอะไร ตามันจีกอะ
สิบตา
มันยาวมาก
มันมักปอน มันค่อยทิ่มให้มันมันก็ยังกิน
ตาตัวนี้จีกคนตามันจีก
เด้เด้ลูกเด้ลูกมาเด้
โอ้มันตกแล้วตัวนกจอก
ไปพอละ บายบาย
ยูหัน ยูหัน
อ่ะยืด
เดี๋ยวบางยืนอยู่ที่ใต้ห้องให้
ตัวนี้น่ารัก
อีกอันหนึ่งค่ะ
น่ารัก เออบุคจับ
มันบ่ให้จับ
ตอนนี้กินอะไร แล้ว แค่ตัวนี้บ้าง